แมว แมว แมวมันยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยอ่ะกลัวมันทำไมอ่ะ อ้าว แมวมันตกใจหนีไปละ อ่ะเรียกแมวมา เรียกไหม กลัวไหมครับ
ใจ
โอ้ใจ ชี้ใส่แมว โอ้โหน่ากลัวจังแมวกลัวเลยอ่ะไหนอีกที